อัง อะไร ราวมาแล้วครับโอ้โหดอกนี้โจะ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 หมุนเอาหมุนซ้ายหมุนขวาโอ้โห สวยครับ โอ้โห โอเคครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันด้วยนะครับผมกลับมาพบกับพี่ Little Boy อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มากับเกม Butterfly Blossom นะครับผมของค่าย PG นี่เองนะครับผมโหเป็นเกมผีเสื้อแสนเสวเอ้ยแสนสวยไปซัดเข้าไปครับผมโอ้โหมียาวจัดเข้าไปจัดเข้าไป เอาเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปกันแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ Little Boy คนนี้หน่อยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจกันหน่อยนะจ๊ะเล็กๆน้อยๆนะครับผมเอาเข้า อะไรปุยรุยไปรุยไปไรปุย <laughs> เอาครับผมโอ้โหห่างหายไปนานนะครับเกมนี้ขอบคุณที่เพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะจ๊ะโอ้โห เป็นผู้หญิงนี่เองนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่ผู้หญิงผมไม่คอมเมนต์ไม่เล่นให้ดูนะเนี่ยนี่ <laughs> เอาโอเคซัดเข้าไป ใส่เข้าปุยหลุยเข้าปุยไหลเข้าไป <laughs> เอ้ยโอ้โหงั้นก็ ฟับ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 นี่ถ่ายรูปนะจ้าอาโช อาโช อาโช <laughs> อ่ะโอเคครับไป ไหลไปต่อโยกย้าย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 ยังเต้นไม่หยุดยังเต้นไม่หยุดเอาซ้าย นี่ยังเต้นไม่หยุด <laughs> เสียงไม่ค่อยเร้าใจสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะสะดุดหน่อยสะดุดนิดนึงเอาไป ดอกนี้ครับผม คือมีดอกอะไรบ้างดอกบัวนะดอกบัวแล้วก็ดอกอะไรอัญชันปะอัญชันแล้วก็ดอกเมเปิลนะโอ้โหซัดเข้าไปเราโอ้โหยังไม่เข้าดีนะตักเท่าไหร่นะจับอ่ะหลายปุยเปิดเทอร์โบนี้หน่อยนะเดี๋ยว อันนี้คือชิมล้างนะครับผมรอบแรกคือชิมล้างนะจ๊ะเฮ้ยดักแด้ลงไหมดักแด้ทองอุ้ยกุหลาบลงแล้ว เป็นยังไงครับผมหวานใจมีไหม มีแต่หวานเจี๊ยบนะครับที่นี่เอาจัดเข้าไปจัดเข้าไปโอ้โหพอเพิ่ม เดี๋ยวผมจะซัดให้แบบหมดกองไปเลยนะ <laughs> ซัดให้ไปกองที่พื้นอ่ะคอยดูนะผมจัดเต็มแล้วมันยังไม่เข้านะยังไม่เข้า เท่านี้เองไปนี่จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับผมไรโอไรเอะแน่นอนจะไป มาดูว่าจะอยู่หรือจะไปว่าจะมาหรือจะจู่จะหมู่จะจ่า <laughs> รับไป เต็มเต็มยังไงโอ้ย ขอแบบหนักๆสักจังนึงจังนึงผมโดดเลยนะ มาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มไหลเริ่มไหลโอะเริ่มไหลโอะนะเริ่มไหลเอะนะ <laughs> อ้าวอุ้ยป่าแล้วครับผมอุ้ยดักแด้ทองลงครับสอง ซุปเข้าไปมาอีกซัดเข้าไปอีก ซัดเข้ามา เรียกไหมโอ้โห อันไหน อะไรราวมาแล้วครับโอ้โหดอกนี้โจะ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 หมุนเอาหมุนซ้ายหมุนขวาโอ้โห สวยครับ โอ้โห ไปต่อเนื่องจับไปต่อเนื่องจับ รับไปอีกรับไปอีกเอามา เล่นจนกว่าจะรู้ว่ารักนะ <laughs> ถ้ามันเงียบเมื่อไหร่ผมก็ไปเมื่อนั้นนะจับ ไม่อยู่รอหรอกครับผม <laughs> รู้สึกว่ารอเรือจะเยอะนะ เพราะผมเป็นคนชอบ กระดกลิ้นครับไปต่อเอ้ยยังไง มีอีกแล้วมีอีกแล้วมีอีกแล้วบนปัน มาอีกแล้วมาจะมาอีกไหมจะมาไหมอุ้ยแถมอีกหน่อยแถมอีกหน่อยผมแถมนะ กดเองดีกว่าแถม ปั๊บปารับปารับปารับปั๊บปั๊บปั๊บ <laughs> โอ้โหสดชื่นจริงนะครับผมเกมนี้อุ้ยดอกไม้เนี่ย ช่อใหญ่ๆเลยนะจัดหนักๆให้เลยเอา มาอีกแล้วอีกไหม เพิ่ม มีไหมมีเพิ่มเติมไหมเพิ่มเติมปั๊บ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 เข้าไปอีก ปั๊บเข้าไปอีก แถมอีกหน่อย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะโอ้โห เฮ้ยไม่เข้าโอ้โหแถมครับแถมมาอีกนิดนึงนะจ๊ะอ่ะ อีกนิดนึงอ่ะอีกนิดนึงอ่ะโอเคครับ พอเท่านี้ดีกว่านะจ๊ะเพื่อนๆคนไหนอยากไปรับชมเกมไหนเป็นพิเศษนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาเรื่อยๆเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัว ลาไปก่อนนะครับผม bye bye อาโจอาโจ